New Say Hello 5 สำหรับชั้นป .5 ทั้งที่ส่วนเป็น Student Book และ Workbook เช่นกัน มาเรียนกันต่อหน้า 83 นะครับ หนังสือ Upbeat 5 ม.5 นะครับนะเข้าในเนื้อเรื่องกันเลย นั่นคือ Getting Started นะครับ มาเริ่มเรื่องนะครับนะหัวข้อที่เขาให้เรียนในวันนี้ Below is part of a questionnaire that was given to 500 pupils at the Green Hill School. Complete the questionnaire for yourself. Compare answers with a partner. แปลว่านะครับด้านล่างนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของคำถามนะครับนะที่ให้นักเรียนของโรงเรียน Green Hill นะครับจำนวน 500 คนตอบคำถามเหล่านี้ ดังนั้นนักเรียนจงมาตอบคำถามเหล่านี้ด้วยตัวของนักเรียนเองนะครับ และก็ให้เปรียบเทียบกับเพื่อนๆ โดยหัวข้อนั้นนะครับมีชื่อหัวข้อว่า How healthy are your eating habits? ก็แปลว่าพฤติกรรมในการรับประทานของคุณนั้นมีผลต่อสุขภาพอย่างไรนะครับ ชื่อหัวเรื่อง ข้อที่หนึ่งนะครับก็ถามว่า What do you usually have for lunch? โดยปกติแล้วคุณจะรับประทานอาหารเที่ยง รับประทานอะไรเป็นอาหารเที่ยงนะครับ ก็ A a meal in the school canteen รับประทานในโรงอาหารของโรงเรียนข้อ B snack from the vending machines นะครับ ของว่างของขบเคี้ยวจากเครื่องจำหน่ายอัตโนมัติ ข้อ C a packed lunch from home คดห่อมาจากบ้านเลย แปลว่าประมาณนั้นดีกว่านะ จะได้เห็นภาพ pack lunch ข้อที่สองครับ What do you prefer to eat? คุณชอบรับประทานอะไรมากกว่า ข้อ A sandwich ข้อ B cook lunch ข้อ C package of crisps Cook lunch น่าจะเป็นอาหารที่ทางแม่ครัวปรุงขึ้นมานะครับ เพื่อเป็นอาหารเที่ยง ส่วน package of crisps นะครับ อาจจะเป็นมันฝรั่งนะครับนะขบเคี้ยวของขบเคี้ยวเป็นมันฝรั่ง ข้อที่สามเขาถามว่า What do you usually drink? ปกติแล้วคุณดื่มน้ำอะไร ก็ A water ก็คือน้ำเปล่านะครับ ก็ B fizzy drink น้ำอัดลม ก็ C fruit juice นะครับ น้ำส้ม น้ำผลไม้ แล้วก็ C how many fizzy drinks do you drink a day? น้ำอัดลมนะครับ ปกติแล้วต่อวันคุณดื่มมากน้อยแค่ไหน ก็ A none ไม่ดื่มเลย ก็ B one นะครับ1ขวดต่อวันนะครับ ข้อ C more than one อาจจะมากกว่า1ขวดต่อวันเป็นต้น ลองนักเรียนลองตอบดูนะครับ มาดูข้อที่2เขาบอกว่า How do you think the writer used the information she collected? Look at the report and say. คุณคิดว่าผู้เขียนนะครับได้ใช้ข้อมูลเหล่านี้นะครับที่ผู้เขียนได้รวบรวมเอาไว้นะครับ ให้ดูใน report แล้วก็เขียนเป็นบทความ ตอบให้ตอบ คำตอบก็ประมาณว่า The writer used the information in the questionnaire to write a report on the pupils' eating habits. ผู้เขียนนะครับได้ใช้ข้อมูลนะครับเพื่อที่จะตั้งคำถาม แล้วก็ทำรายงานนะครับเกี่ยวกับพฤติกรรมการกินของเด็กนักเรียนนะครับ นี่คือคำตอบ พฤติกรรมการรับประทานนะครับนะคุณครูตอบว่าพฤติกรรมการกิน ให้ฟังเข้าใจง่ายหน่อย ต่อไปก็ B เขาก็บอกว่า read the report and choose the correct subheadings to complete the gaps. ก็คือให้อ่านรายงานอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ให้เลือกหัวข้อย่อยที่ถูกต้อง เพื่อที่จะเติมคำลงไปในช่องว่าง What is the writer recommendation? แล้วก็ผู้เขียนนะครับได้ ให้คำแนะนำไว้ว่าอย่างไร ที่จะเอาไปเติมนะครับก็คือ introduction นะครับ การแนะนำเนื้อเรื่อง conclusion นะครับ การสรุปเนื้อเรื่อง food นะครับ เกี่ยวกับอาหาร drinks เกี่ยวกับเครื่องดื่ม ดังนั้นก็เป็นอีเมลนะครับ เขียนถึง Mr. Little จากนะครับอลิซาเบธสโนอยู่ชั้นปีที่ 7 หัวเรื่องนะครับก็คือ Eating Habits of Pupils at Green Hill School พฤติกรรมการรับประทานนะครับของนักเรียนโรงเรียน Green Hill ลงวันที่ 11 เดือนพฤษภาคม ดังนั้นข้อ A ตรงนี้นักเรียนใส่คำว่า introduction เข้าไปเลยนะครับ ก็คือบทนำบทนำก็คือ The aim of this report is to present the result of a survey in which 500 pupils were questioned about their eating habits. จุดประสงค์ของรายงานนี้นะครับ aim หรือว่าจุดประสงค์ครับ จุดประสงค์ของรายงานนี้ก็คือเพื่อที่จะนำเสนอถึงผลลัพธ์ ของการสำรวจนักเรียนจำนวน 500 คนนะครับได้โดยการตั้งคำถามเกี่ยวกับ พฤติกรรมในการรับประทานของนักเรียนเหล่านั้น ข้อ B นะครับ ตรงนี้ใส่คำว่า food นะครับ F O O D ด้านอาหาร ด้านอาหารนั้นบทสรุปได้ว่า The majority of people prefer unhealthy snacks and junk food from the vending machines to the hot meals served in the school canteen. 3 out of 5 prefer to have chocolate bars, crisps, and other snacks instead of cooked lunch.
แปลว่าอย่างนี้นะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วนักเรียนนั้นชอบอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพนะครับ โดยเฉพาะเป็น snack ของขบเคี้ยว และก็อาหารขยะนะครับ คืออาหารที่ไม่มีประโยชน์นะครับนะ junk food จากเครื่องจำหน่ายอัตโนมัตินะครับนะ ชอบมากกว่านะครับนะมากกว่าที่จะไปรับประทานอาหารร้อนๆจานร้อนๆที่แม่ครัวทำให้ในโรงอาหารนะครับนะไม่ชอบ ไปชอบกดจากเครื่องจำหน่ายอาหาร อัตโนมัติมากกว่า นะครับประมาณนั้น แล้วก็มี3 ใน 5 คนนะครับนะที่ชอบ ช็อกโกแลตนะครับ แต่ว่า chocolate bar ในที่นี้ไม่ใช่เป็นบาร์นะครับบาร์ในที่เป็นแปลว่าแถวนะครับนะ คือช็อกโกแลตเป็นแท่งๆนั่นเอง ชอบช็อกโกแลตชอบมันฝรั่งหั่นชิ้นๆเล็กๆนะครับนะแล้วก็ชอบของขบเคี้ยวอื่นๆแทนที่จะไปรับประทานอาหารในอาหารเที่ยงที่แม่ครัวทำไว้ในโรงอาหารของโรงเรียน ต่อไปข้อ C ให้ใส่คำว่า drinks นะครับเครื่องดื่ม นั่นก็คือ fizzy drinks are popular among pupils. 50% of the pupils admit having more than one fizzy drink per day. Only 12% drink water or fruit juice. ผลสรุปก็คือว่าน้ำอัดลมนั้นนะครับ เป็นที่ชอบของนักเรียนมากกว่าน้ำเปล่านะครับ โดยนักเรียนจำนวน 50% นั้นนะครับนะ จะ ขอนะครับอนุญาตในการที่จะดื่มน้ำอัดลมนะครับมากกว่า 1 ขวดต่อวัน แล้วก็อีก 12% นั้นนะครับ จะดื่มน้ำธรรมดาและก็น้ำผลไม้ นี่คือบทสรุปของการทำวิจัย ก็ดีนะครับให้นักเรียนใส่คำว่า conclusion นะครับ ก็คือบทสรุป บทสรุปดังนี้นะครับ To sum up, a large number of pupils prefer to have junk foods and fizzy drinks instead of healthy good meals. I recommend that the school board take action to make unhealthy options less available to pupils. They should act, promote school dinners and healthy food. ผลสรุปออกมาอย่างนี้นะครับ สรุปว่า นักเรียนจำนวนเยอะเหลือเกินนะครับนะที่ชอบอาหาร ที่เป็นอาหารขยะนะครับ แล้วก็น้ำอัดลมแทนที่จะรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ฉันขอแนะนำว่านะครับนะ ทางบอร์ดผู้บริหารของโรงเรียนนั้นควรที่จะ take action ควรที่จะปฏิบัติการได้แล้วนะครับนะในการที่จะนำเอาอาหารที่ดีต่อสุขภาพนั้น ซึ่ง ผู้บริหารนะครับได้นำอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพนะครับ มาให้นักเรียนมากกว่านะครับนะ นำอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพนะครับ มาให้นักเรียนให้น้อยกว่านี้นะครับนะ less available นะครับ อาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพนั้นนำมาจำหน่ายให้น้อยกว่านี้นะครับ นี่คือคำแนะนำของผู้เขียน They ในที่นี้คือบอร์ดผู้บริหารนะครับ should also promote school dinner น่าจะช่วยกันโปรโมทรณรงค์นะครับ อาหารของนักเรียน ซึ่งเป็นอาหารที่ healthy food นะครับ ที่ดีต่อสุขภาพ นี่คือบทสรุป ของผู้เขียนนะครับผม ต่อไปข้อที่3ครับ expressing facts นะครับ แสดงข้อเท็จจริง Look at the pie chart ให้นักเรียนดูที่ pie chart ด้านล่างนี้นะครับ pie chart ก็คือชาร์ตนี้นะครับ แล้วก็ให้ตอบคำถามเหล่านี้นะครับ คือ the majority of those questions say คำถามเหล่านี้นะครับผมได้ผลส่วนใหญ่ว่าอย่างไร The minority of those questions prefer ส่วนน้อยนะครับชอบอะไร The small หรือว่า a large หรือว่า a high number of students นะครับ นักเรียนจำนวนน้อยจำนวนมาก หรือจำนวนมากที่สุดนั้น ชอบอะไร แล้วก็กี่เปอร์เซ็นต์ของจำนวนผู้คนหรือจำนวนนักเรียนที่ได้รับการสัมภาษณ์นั้นชอบอะไร ให้ดูชาร์ตนี้แล้วก็นำไปตอบคำถาม ชาร์ตนี้เป็นชาร์ตการออกกำลังกายนะครับนะสีน้ำเงิน 9% นี่เป็นบาสเกตบอล โทษทีครับ 43% นะครับ สีฟ้านะครับเป็นบาสเกตบอล สีเขียวอ่อน 19% เป็นฟุตบอล สีน้ำเงินเข้ม 9% เป็นวอลเลย์บอล และก็สีแดงนะครับ 29% เป็น swimming ว่ายน้ำ ในหนังสือก็เลยเขียนมาให้ว่า the majority of students prefer playing ball game นักเรียนจำนวนมากนะครับนะชอบเล่นเกมที่ใช้บอลในการเล่นนะครับ เช่นบาสเกตบอล ฟุตบอล วอลเลย์บอล เป็นต้น แล้วก็มาเขียนเพิ่มเติมว่า the majority of those questions prefer playing basketball นักเรียนส่วนใหญ่เลยนะครับนะจะเล่นบาสเกตบอลนะครับ เพราะสี น้ำเงินอ่อนนะครับ สีฟ้า จำนวนเปอร์เซ็นต์ 43% มากที่สุด Only a small number of students play volleyball และก็มีจำนวนนักเรียนน้อยมาก ๆ นะครับนะที่เล่นวอลเลย์บอลก็คือ 9%แล้วก็ 19% of people interviewed play football และผู้คนที่ได้สัมภาษณ์นะครับนะแค่9 19%เองนะครับนะที่เล่นฟุตบอล โอเคนะครับ ประมาณนี้ ต่อไปให้นักเรียนสะสมผลงานนะครับ โดย read the rubrics and underline the keywords ให้นักเรียนอ่าน rubric ข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็ให้ขีดเส้นใต้ keyword Prepare a simple questionnaire ให้นักเรียนตระเตรียมนะครับทำคำถามตามตัวอย่าง Give it to your classmate to complete แล้วก็ให้เพื่อนๆในห้องเรียนนะครับ ช่วยกันทำให้สมบูรณ์แบบ Use the answer and the plan to write your report ให้ใช้คำตอบนะครับ เพื่อที่จะมารายงาน ให้เพื่อนได้ทราบในชั้นเรียนนะครับ นั่นก็คือ Your teacher has asked you to write a report about the sports and extracurricular activities your classmates take part in. แปลว่าคุณครูนะครับได้สั่งให้นักเรียนเขียนรายงานนะครับ เกี่ยวกับเรื่องกีฬานะครับ และก็หลักสูตรการกิจกรรมพิเศษนะครับนะ ที่เพื่อนๆในห้องเรียนนั้นเข้าร่วมนะครับ กีฬาและก็หลักสูตรกิจกรรมต่างๆ ที่พิเศษนะครับ นอกเหนือหลักสูตรนะครับนะครับว่า extra curricular นะครับ นอกเหนือหลักสูตร กิจกรรมนอกเหนือหลักสูตร แล้วก็กีฬาที่นักเรียนในห้องเรียนเข้าร่วม take part แปลว่าเข้าร่วมนะครับ ให้ write your report describe what they do in their free times ให้อธิบายบอกรายละเอียดนะครับนะว่านักเรียนเหล่านั้นนะครับ ในเวลาว่างทำอะไรกัน ให้เขียนประมาณ 100ถึง150 คำศัพท์นะครับ ก็แยกเป็นหัวข้อดังนี้นะครับนะ หัวข้อแนะนำก็คือ The aim of this report to present the result of a survey in which 30 students were questioned about what extracurricular activities they take part in. จุดประสงค์ของรายงานนี้นะครับ ต้องการที่จะนำเสนอผลลัพธ์ของการสำรวจนักเรียนจำนวน 30 คนนะครับนะได้ตอบคำถามเกี่ยวกับกิจกรรมนอกหลักสูตรนะครับ ที่พวกเขาได้เข้าร่วม Sport done in student free time นักเรียนนะครับใช้เวลาว่างในการเล่นกีฬานั้นนะครับ บทสรุปออกมาก็คือ more than 60% of those questioned say they take part in sports in their free time.
With the majority of them say they play football, a small number of the students questioned enjoy playing basketball or volleyball. Only 5% prefer go swimming in their free time. ผลสรุปออกมาว่านะครับนักเรียนจำนวนที่ตอบคำถามนะครับจำนวนมากกว่า 60% นั้นจะเข้าร่วมกีฬานะครับเล่นกีฬาในเวลาว่างของพวกเขาโดยส่วนใหญ่แล้วพวกเขาจะเล่นฟุตบอล จำนวนน้อยนะครับนะที่ตอบคำถามนั้นจะชอบเล่นบาสเกตบอลหรือว่าวอลเลย์บอลแล้วก็มีเพียงแค่ 5% เท่านั้นนะครับที่ไปว่ายน้ำนะครับในช่วงเวลาว่าง ต่อไปหัวข้อ Other extracurricular activities นะครับกิจกรรมอื่นๆที่นอกเหนือหลักสูตรนะครับนะ ผลสรุปก็คือ all the student questioned say they do some form of activity in their spare time other than sport. The majority of those questioned say they spend time surfing the net, while about 20% say they're member of variety youth organizations. แปลว่านักเรียนส่วนใหญ่เลยที่ได้ตอบคำถามนั้นนะครับ พวกเขาจะใช้กิจกรรมในยามว่าง มากกว่าการเล่นกีฬาก็คือนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วจะเล่นอินเทอร์เน็ตนะครับนะในเวลาว่าง ในขณะที่อีก 20% นั้นนะครับ พวกเขาก็จะไปสมัครเป็น สมาชิกขององค์กรต่างๆ ที่เกี่ยวกับวัยรุ่นนะครับ ประมาณนี้ ดังนั้นโดยสรุปแล้วก็คือ To sum up, it seems that nearly all students get a certain amount of exercise, but it seems that students spend a lot of time doing things that do not keep them fit. I recommend that students should be better informed of the importance of taking exercise. โดยสรุปแล้วก็ดูเหมือนว่านะครับนักเรียนส่วนมากนั้นจะ ชอบการออกกำลังกายนะครับ แต่ก็ดูเหมือนว่านักเรียนจะใช้เวลาของเขานะครับนะในการ กระทำสิ่งนั้นๆอย่างไม่ สมดุลเท่าที่ควรนะครับ ฉันจึงอยากจะแนะนำว่านักเรียนควรที่จะ หานะครับสิ่งที่สำคัญนะครับนะ ในการออกกำลังกายให้มากกว่านี้ ประมาณนี้นะครับ คำแปลของครูอภินันท์แบบสดๆนะครับผมและแล้วก็จบหน้า 83
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ